สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วครับ ก็ได้เวลากินข้าวแล้ว เป็นเวลาที่ทุกคนนอน แต่เป็นเวลาที่ผมกินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือกินกันเลย เดี๋ยวผมขอแนะนำกับข้าวก่อน อันนี้ก็จะมี พะแนงไก่ เป็นพะแนงสเต็กไก่ครับ ที่ผมทำไว้นะ ยังไงก็ไปดูคลิปการทำพะแนงสเต็กไก่ได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นแตงกวาลูกใหญ่ๆเลย อันนี้จะมีเครื่องเคียงเป็นมะเขือพวงนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดมีพริกมา ฟังดูแล้วแซ่บน่าดู เจ็บลิ้นมาก อันนี้จะเป็นไก่รวนครับ เป็นเมนูไก่รวนหรือว่าไก่ทอดกระเทียมที่หลายๆคนเรียก แต่ว่าพี่สาวของหมีซีดเรียกว่าไก่รวน เขาทำไว้ให้นะครับ เลยเอามากินผสมกันครับ อันนี้ขอแนะนำน้ำที่ พี่สาวของหมีซีทำขายมีน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำเก๊กฮวยนะครับ ขายอยู่แถวหมู่บ้านนภาลัยนะครับ ขวดละ10 บาท เดี๋ยว เรามาเทน้ำก่อนดีกว่า เอาน้ำเก๊กฮวยก่อน มีเสียงหมาเห่าด้วยทุกคน สดชื่นมาก สดชื่นมากๆเลย หวานกำลังดีนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกินกันเลยดีกว่า กินแตงกวาก่อน อันนี้ข้าวไก่กระเทียมนะครับ รสชาติอร่อย ไม่รู้พี่สาวทำยังไง รสชาติอร่อยดี ต่อไปเดี๋ยวเรามา กิน พะแนงสเต็กไก่ เป็นพะแนงสเต็กไก่ อืม อืม มีความเผ็ด แต่อร่อย โอ้ยแซ่บมากเลยครับ ขอกินน้ำหน่อย อืม เผ็ดมาก อืม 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 ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงหมาเห่านะครับเป็นหมาของผมเองนะครับ มันหาเจ้าของไม่เจอนะครับมันเลยเห่า อืม อืม กินแตงกวามากๆแล้วผิวดีนะครับ สเต็กไก่ครับ พะแนงสเต็กไก่ของเราครับ อืม หอมมาก อืม อืม อ่า อันนี้เป็นไก่กระเทียม เกือบหล่น จะบอกว่า เมื่อเช้านี้ ไปกินข้าวไก่กระเทียมที่ ห้างห้างหนึ่งมา แบบไม่อร่อยเลยอ่ะ จริงๆผมเป็นคนกินง่ายมากเลยนะ คือกินอะไรก็ได้ของไม่อร่อยก็แบบก็ยังแบบว่าอร่อยอ่ะ แต่อันเนี้ยคือโคตรไม่อร่อยอ่ะ คือแบบ วิธีการทำของเขาก็คือแบบ ใส่น้ำซุปลงไป นิดนึงแล้วก็ใส่ไก่ สับชิ้นเล็กๆอะลงไป แล้วก็เอากระเทียมลงไปคั่วกับน้ำซุป มันก็ไม่ใช่แล้วป่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยแบบซอสปรุงรส ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊ว เอ้ยแล้วก็น้ำมันหอย แค่เนี้ย ไม่อร่อยเลยอ่ะแล้วมันคือกระเทียมพอมันไม่ได้ไปเอาไปคั่วกับน้ำมันอ่ะ มันฉุนแบบ เหม็นไม่น่ากินอ่ะแบบ ทำไม่ได้เรื่องเลย มันไม่อร่อยจริงๆนะทุกคน ผมแบบปกติผมไม่ค่อยกินเหลือนะอันนี้เหลือแบบครึ่งจานเลยอ่ะผมสรุปว่าผมสั่งไข่ดาวมาเลยต้องกินข้าว กับไข่ดาวแล้วก็เหลือไก่กระเทียมไว้เพราะว่ากินไม่ไหว เผ็ดเนาะ เผ็ดมากเลยอ่ะ เคี้ยวโดนพริก สุดยอดเผ็ด ไป อกไก่ติดหนังอร่อยมากๆเลย บรรยากาศตอนเที่ยงคืนนะครับเงียบๆครับมีเสียงนกเดิน รอบๆ ค่อนข้างวังเวงเหมือนกัน จะบอกว่าเดี๋ยวนี้การทำพะแนงนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลย มี เป็นแบบน้ำแกงพะแนงอ่ะ มาให้เราปรุงรสได้เสร็จเลย เราก็ใส่แค่ เราไปซื้อเนื้อไก่มาแล้วก็ซื้อ น้ำพะแนงกล่องมา แล้วก็เทใส่ได้เลย เพราะรสชาติของเขาอร่อยอยู่แล้ว น้ำกระเจี๊ยบอร่อยมาก เก๊กฮวยก็อร่อยกระเจี๊ยบก็อร่อย สุดยอด แตงกวาก่อน อร่อยมาก แซ่บ น้ำมูกจะไหลอะครับ เผ็ด อ๋อ เผ็ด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  ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดนะ ทำเพื่อคุณผู้ชมเลยนะครับเนี่ย โอ้ย อาหารไทยของเรานะครับ เอามาทำเป็น ASMR ก็ได้เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า น้ำได้คว่ำลงไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เปียกงอข้างล่างหมดเลยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้ากับ ASMR อาหารไทยนะครับ